ล็อกได้เนี่ยล็อกได้กันไหลนะ
ค่ะ
ล็อกแล้วมันก็มีที่วิ่ง
เรามา
เอามาเองเลย
ตากปลาด้วยกันค่ะ
ร้อนนะ ร้อน
ร้อนค่ะ แป๊บเดียวก็ร้อน
จ้ะ เอออ่ะ
เอาอะไร
ดัน
ค่ะ
เรียงมาเลย
เข้ามาอีกก็ได้ย้าย
เออใส่
ดันเข้ามาอีกก็ได้ค่ะ
ทำ
เรียง
กลัวมันจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลัวมันจะหลุด
เออ
ใช่
ทำเป็น
ไปถ่ายฝั่งนู้น
ลองดูเออ
ฝั่งนี้
รีเวอร์สะอาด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 รีเวอร์อ้อเลยรีเวอร์อ้อเลย
เดี๋ยวนะเออเรียงอะไรสะอาด เออเรียกไว้รอ
จุดจุบของเราสบาย เออ
រៀបជៀបជៀបគ្នាស្អាត
อืมจบจบเนียนสะอาด
เออ
រៀបជៀប គ្នាលៀង មើលតវា ស្អាត ដាក់ក្បាលជួលគ្នាលើស្អាត
เออนั่นแหละเออนั่นแหละอ่ะ จ้าเออนั่น
អើយ
นั่นแหละ
แหละ
ចាស់អើយ
เออ
เออ
ចាស់បានស្អាត
ถอยกรอยมึงที่ไอ้เวลากระบาลจูนถึงแล้ว
ก็ไม่เอาหู
ឯដាក់ក្បាល ជួលគ្នា លើស្អាត
เออนั่นเอง นั่นแหละ
ค่ะ
ไงไอ้ต่อถ้วยบางคุยมาเด้งรุยเด้งรุย
เออนั่นแหละ เออ
มิวชมาไว้ก็บิดมัน
អឺ
ถึงแมงวันเข้าไปมันก็ตายใช่ไหม
ใช่ค่ะตู้
ตาย
มันไม่เหลือจ้ะมันร้อน
มันร้อน ตู้มันอบได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบองศาค่ะ
นี่กัน กันได้ที่ที่แน่ๆก็คือแมวละ
จ้ะ อ่า
ไม่ไม่ได้แมลงก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ่าเอามาเอามาเอามา
แมวก็ไม่มากินของเราได้เอามาให้หมด
แมวแมวนี่แหละเพราะว่า
จ้ะ
เลยค่ะ
มันอยู่อย่างนั้นมัน
อ่า
เพ้อไม่ได้มันคาบไปกินเลยดิ
แล้วก็
นี่หมดติด
ค่ะ
เวลาเขามาซื้อเขาก็ว่ามันสกปรกเอออันนี้สะอาดแล้วจ้ะ
ใช่สะอาดค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเรา
จ้ะ
ได้
ตากโชว์ได้เลยค่ะ
ผมจะเอาไปเรียงติดทางเลย
จ้ะ
ได้
ตากโชว์ได้เลยค่ะ
จ้ะ
เนี่ยปรับ
เห็นไหมยังไม่มาเลยเริ่มมาตอมแล้ว
อันนี้คุณพี่ขายปลาโลเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่า
อันนี้ห้าสิบ
ถ้าตัวใหญ่นี่ขายห้าสิบค่ะ
โอ้
ห้าสิบ
อ่าห้าสิบบาท
โหปลาเยอะเลยนะคะแถวนี้
จะทำเป็นจะ
จ้ะ ตัวใหญ่
เด็กเนี่ย
ขั้นขั้นแรกก็ลองดูก่อนว่าถ้ามันไปดีมาดีเราก็ค่อยมาว่ากันใหม่
ใช่
อ่า
แต่แต่มันดีอยู่แล้วแต่ผมผมแนะนำนิดนึง
คุณพี่ตั้งโชว์นะตั้งโชว์เขานะใครก็เห็นใครก็อยากซื้อ
จ้า จ้า
ผมแนะนำนิดนึงนะเวลาพี่ตากปลา
ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์บอก
จ้า
ที่หลังนะพี่เอาพลาสติกรองไปก่อน
บอกเขาว่า เราตาก
จ้า
กันน้ำเกลือ
ด้วยตู้อบแห้ง
หยด
มันหล่นไปใส่
พลังงานแสงอาทิตย์
หยดใส่ตัวนี้เนาะ
เออใส่ตัวล่างมันจะเป็นสนิมไวเพราะเกลือมันเค็ม
จ้า
เสร็จแล้วเรา
เอาพลาสติกธรรมดานี่แหละ
เอา
เนี่ยพลาสติกอะ
พี่รอง
จ้า
แผ่น
ปู
จ้าจ้าเข้าใจ
แผ่นพลาสติกปูไว้เนาะ
ปูมันกันน้ำมันโดน
ค่ะเข้าใจค่ะ
ข้างล่างอะค่ะ
จ้า
ครับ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 
อันนี้ดึงหมอกโลหะสบานบานไปนะ
โอ้ยปลาสวยมากค่ะ
ถ้ากล้วยจะไม่เป็นไร
เออ
แต่ถ้าเกิดเราเราตากเสร็จครั้งหนึ่งแล้วก็ฉีดล้างครั้งฉีดล้างครั้งหนึ่ง
ปลาตัวใหญ่มาก
จ้า
มันก็จะลดไม่ให้มันจะทุยืดอายุอ่ะ
จ้า
ยืดอายุได้ยืดอายุได้ได้ได้มากเลย
ใช่ใช่เพราะเป็นเหล็กอลูซิงค์นี่เป็นแผ่นแบรนด์เดียวตัวนี้เลยเนี่ย
โอ
เนี่ยเดี๋ยวเนี้ย้
ครับ
แผ่นเดียวกันนี้แหละ
อืม
แผ่นที่ไม่ได้รีดไม่ได้ขึ้นรอนอ่ะ นี่กระจกห้ามิล หนาไม่ต้องกลัวแตก
แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
ตั้งเริ่มต้น
อ่าดันเข้ามาเลย
ได้
นะคะ
ดันเข้ามาเลยพี่ดันดันเข้ามาเลย
เลยค่ะ คือดันเข้าไปเลยค่ะ ดันเข้าปิดค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อย่างนี้ค่ะคือสะอาดและแห้งไว
ใช้เหล็กใช้เหล็กแล้วปิดฝา
จ้ะ
ค่ะ
ปิดฝา
เดี๋ยวนี่มันมันนิดนึงคุณมา
ตากปลาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเคาะให้หน่อยครับ
เคาะให้นิด
เยอะค่ะ
พี่พี่มีค้อนไหมยืมหน่อย พอดีรถกระแทก
อ่า
รถกระแทกยืมค้อนครับ
ยืมพรไม่พอมัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาแกทำเองแกบอกคุณไม่ต้องก็ได้
อ่านั่นแหละ คือรถรถมันกระแทกมัน
คุณไม่ต้องจ้ะ
ค่ะ
บิดนิดนึง
โอ
ไม่ไม่เป็นไร
อ่ะเคาะเคาะ
เคค่ะ
ចូល លេខមួយ
กลับไปอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ទីនោះចូលលេខមួយនេះរួច
เงือบ จองไม่ดิ้งยมจองดิ้ง
ส่งไปให้หลังด้วยนะ
អូ ឲ្យចង់